ดูให้ทันนะทุกคน
แค่แข็ง แค่นั้นพอ อย่าไปอะไรกับเขามาก เพราะว่าไม่ผู้สนับสนุนยังไม่เข้าเราก็จะยังไม่โชว์อะไรใดๆทั้งสิ้น
เนี่ยจะเป็นอันนี้อร่อยที่สุดก็ได้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเด๋อด๋าพาเข้าครัวนะคะ
อืม
เราจะมาทำวุ้นปีโป้ลูกแก้ว ใน YouTube อ่ะมันจะมีอยู่2แบบคือเขาเอาปีโป้มาต้มเลยให้เป็นน้ำแล้วก็หยอดใส่แม่พิมพ์
อืม
แต่ว่าระหว่างหยอดใส่แม่พิมพ์อ่ะก็ใส่นี่เลยผลไม้เข้าไปด้วย อันเนี้ยแบบแรกที่เห็นกันกับแบบที่2ก็คือเขาอะซอยปีโป้ให้คล้ายๆแบบซอยผลไม้อย่างนี้เลย แล้วก็เอาซอยปีโป้มาใส่ในแม่พิมพ์ แล้วก็เอาวุ้นตัวเนี้ยทุกคน ไปผสมใส่น้ำแล้วก็มาราดอีกที เราก็เลยอยากรู้ว่าแบบไหนอร่อยกว่ากันนี่ออกแนวขี้เมาเชฟเชฟเชฟไม่ให้เห็น ไม่รู้ว่าออกกล้องได้หรือเปล่า
นี่แล้วก็กดนี่ รออะไร มึงแถมมาเองเลยนะเนี่ย แล้วไม่ละลายเลยเหรอปีโป้มันจะไหม้ไหม โอ้ยเชี่ย
คนพี่เฮ้ยเฮ้ยเบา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 โอ้ยทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นปะหม้อมันฟันเร็วเอ้ยหม้อมัน
หม้อมันไหม้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่ามันน่ากลัวว่ะโอเคตอนนี้นะคะเราก็ได้เป็นน้ำแล้วเราจะได้ปีโป้เป็นน้ำ
เฮ้ย โอเค อืม
นี่แต่สีสวยนะ
เหลือรสอะไรปะ สีร้อน นี่ไง
หนึ่งปิดเลยปิดแก๊ส
มาจ้า ต้องรีบค่ะคุณพี่สอง
สอง
สามมาสาม
สี่เลยนะ
โอ้ยสามพอ
สาม
สี่ไปห้าแล้วเนี่ย
สี่
เอาสี่ก็ได้ เนี่ยเราสองคนอ่ะ
สี่
เออ ไปละจ้านี่มันก็จะมีแบบนิดนึง
เทจ้าเทจ้า
เทจ้าโอ้โหล้นจ้า
พอจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเอาขึ้นข้างบน
เพียน เสียดายเหรอ
ได้
ไม่มีกลิ่นเหล้าเลย
ขึ้นหมูกเลยอ่ะกินปีโป้
มันตีนนะเราอะ <laughs> ล่อตีน <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นกันแล้วเดี๋ยวเราจะออกมารีวิวทั้งหมดทั้งมวลเลยว่าสรุปว่าแบบไหนอร่อยสุดแบบไหน work แบบไหนไม่โอเค
ใช่ โอเค
ช่วง รีวิวแบบต่างๆเราจะเริ่มรีวิวแบบไหนก่อนอันนี้ก่อนไหม
เอาแบบที่เป็นวุ้นก่อน
เอาอันนี้ก่อนก็คือเป็นผงวุ้นผสมกับไอสีเนี่ยคือปีโป้ที่เราเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ผ่าน ของไปน้ำมันเค็มอันนี้เป็นรสโคล่า ผสมกับผลไม้
อืมมีความเป็นโคล่าอยู่
มันยังมีความใช่ อันนี้เป็น
เป็นสับปะรด
สับปะรด
สับปะรดก็เดี๋ยว อร่อย
อันนี้อร่อยจริง
อันนี้
เอาอะไรต่อ พีช
พีชค่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะ มันพอๆกับอันนี้เลยนะมันหอม อันนี้เป็นรสรว
อันนี้ ผสมทุกอย่าง
มทุกอย่างเฉยๆอ่ะ
เนาะ
ก็คือปีโป้อ่ะ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น
ไม่มีรสชัดเจนเพราะว่าเราผสมไง
อันนี้เป็นปีโป้ผสมกับ
เหล้า
เหล้าดูให้ทันนะทุกคน
แช่แข็ง แค่นั้นพอ อย่าไปอะไรกับเขามาก เพราะว่าไม่ผู้สนับสนุนยังไม่เข้าเราก็จะยังไม่โชว์ใดๆทั้งสิ้น
เนี่ยจะเป็นอันนี้อร่อยที่สุดก็ได้
ไม่รู้สึกว่าเป็นเหล้า
ไม่รู้สึกเลยผู้หญิงที่แบบคืนเหล้ายากๆเนี่ย
นี่เลย หน่อมแนมหน่อมแนมนี่เลยเมาเมาแบบไม่รู้ตัวเมาแบบโอ๊ยตัวเอง
แนะนำ มาตื่นมาอุ้ยเสียตัวแล้ว เสียให้ใครวะอะไรอย่างเงี้ย จำหน้าไม่ได้นะคะอันนี้เราไม่ตัดสินแล้วกันเหล้าผสมปีโป้ที่เราอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นยังไงตัดสินแล้วก็คือเราชอบอันนี้มากที่สุด
สับปะรดสับปะร
สับปะรด
ดถ้าจะเอาความจริงแล้วใส่ตู้เย็นดีที่สุด
แช่ฟิตแล้วเย็นๆอ่ะอันนั้นอ่ะ
ดีที่สุด
work สุดแล้วทุกคน
ไม่ต้องมาอะไรอย่างพวกเรา
ไม่ต้องมาทำแบบนี้
เยอะวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้
อันนี้แบบเผื่อแบบคนแบบที่อยู่ที่บ้านอยากทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้
เออ ใช่เห็นอยากได้ทำอะไรแปลกๆก็เลยนี่เลย
วันนี้นะคะก็สนับสนุนเครื่องแต่งกายโบโดยเพจร้านดอกดอกนะคะ
ดอกดอกร้านโจ๊กเองค่ะ
อย่าลืมไปช็อปกันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็
ถูก
สำหรับเตอดาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยววันหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรกันอีกเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ สำหรับวันนี้
ขอตัวไปเมาก่อนนะคะบ๊ายบาย
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs>